ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ 19 ธันวาคม 2565 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ อีกบทพิสูจน์ 3 ป.ก็ไม่แน่ เกมอาจจะเปลี่ยน มีความพยายามจากพรรคเพื่อไทยที่จะสร้างกติกาใหม่เพื่อความได้เปรียบตามยุทธศาสตร์แลนด์สไลด์ที่ปูทางเอาไว้ตั้งแต่แรก หมากที่ว่านี้คือการยื่นเสนอร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 159 ว่าด้วยเรื่องการให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี และมาตรา 172 ยกเลิกมิให้สมาชิกวุฒิสภาร่วมเลือกนายกรัฐมนตรี ถือว่าวางแผนไว้ดี เจตนาของพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้พอสรุปได้ว่า แท้จริงแล้วยังไม่อยากให้มีการยุบสภา แต่ต้องการแก้รัฐธรรมนูญก่อน การเลือกนายกรัฐมนตรีนับว่ามีความสำคัญอย่างมาก เพราะต่อให้พรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์เป็นพรรคชนะการเลือกตั้งอันดับหนึ่ง แต่ก็อาจจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ เพราะรวมเสียงไม่ได้ การจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งปี 2562 หากไม่มีบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญที่บัญญัติว่าการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีเป็นหน้าที่ของที่ประชุมรัฐสภา ซึ่งก็คือสภาผู้แทนราษฎรกับวุฒิสภา ก็มีโอกาสสูงที่พรรคเพื่อไทยจะสามารถรวบรวมเสียงจนจัดตั้งรัฐบาลได้ ฉะนั้นคราวนี้พรรคเพื่อไทยมีความมุ่งมั่นที่จะเขี่ยวุฒิสภาออกไปให้สภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นเป็นผู้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรี โอกาสสำเร็จมีความเป็นไปได้แค่ไหน ดร.ณัฐวุฒิ วงษ์เนียม นักกฎหมายมหาชน สรุปประเด็นแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เสนอโดยพรรคเพื่อไทยเอาไว้ดังนี้ครับ หากพิจารณาประเด็นแรก แก้ไขให้นายกรัฐมนตรีมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จึงขอเสนอให้แก้ไขเพิ่มเติมในมาตรา 159 จะมีผลทางกฎหมายวงเล็บหนึ่ง บุคคลที่จะมีคุณสมบัติเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องสังกัดและเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง วงเล็บ2ตัดสิทธิบุคคลภายนอกไม่สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ วงเล็บ3พรรคการเมืองไม่ต้องแจ้งบัญชีรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 88 เพราะเกณฑ์คุณสมบัติว่าที่นายกรัฐมนตรีจะเปลี่ยนไป หากพรรคการเมืองใดเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและเสียงข้างมากจะเป็นนายกรัฐมนตรี อีกประเด็นหนึ่ง พรรคเพื่อไทยเสนอแก้ไขตัดอำนาจของสวโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 272 เห็นว่า ตามบทเฉพาะกาล 5 ปีแรกการให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีให้ดำเนินการตามมาตรา 159 โดยให้กระทำกันในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาและมติที่เห็นชอบการแต่งตั้งบุคคลใดให้เป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 159 วรรค 3 ต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา ผลทางกฎหมายดังนี้ วงเล็บ 1 การตัดอำนาจของสวทำให้สิทธิ์ในการให้ความเห็นชอบและลงมติเลือกมติของสมาชิกร่วมกันของสภาขัดกับประชามติเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนในการตรารัฐธรรมนูญ 2560 วงเล็บ 2 การให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีให้ดำเนินการตามมาตรา 159 จะเป็นช่องทางให้พรรคเพื่อไทยหากชนะแลนด์สไลด์สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ ในภาพรวมไม่ต่างไปจากที่พรรคก้าวไกลเคยเสนอเมื่อต้นปีแต่ไม่ประสบความสำเร็จ คราวนี้น่าจะต่างออกไปด้วยเงื่อนไขเวลาการเปลี่ยนแปลงของพรรคการเมืองต่างๆรวมทั้งปฏิกิริยาของสมาชิกวุฒิสภาต่อรัฐบาลช่วงหลังไม่เป็นเอกภาพเหมือนช่วงแรกๆ เพื่อไทยเห็นโอกาสงานนี้ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว ตัวแรกหากแก้ไขสำเร็จโอกาสเพื่อไทยตั้งรัฐบาลมีค่อนข้างมาก ตัวที่2แม้แก้ไขไม่สำเร็จถือเป็นการเช็คเสียงสมาชิกวุฒิสภาไปในตัว จำนวนสสพรรคร่วมรัฐบาลที่ทยอยลาออกไปเรื่อยๆมีผลต่อการแก้รัฐธรรมนูญเช่นกัน มีโอกาสที่ฝ่ายรัฐบาลจะแพ้โหวตให้พรรคเพื่อไทยและพรรคการเมืองที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยซึ่งมีพรรคร่วมรัฐบาลรวมอยู่ด้วย รวมทั้งสมาชิกวุฒิสภาบางส่วนที่อาจแตกแถวออกไป แต่รัฐบาลโดยเฉพาะลุงตู่ก็มีเครื่องมือสำคัญคือการยุบสภา นั่นคือสิ่งที่อาจเกิดขึ้นหลังจากนี้แต่ก็ไม่ง่ายบนเงื่อนไขเวลาที่เหลืออยู่2 เดือนกว่า การแก้ไขรัฐธรรมนูญมีกระบวนการที่ซับซ้อนกว่าการแก้ไขกฎหมายธรรมดา อย่างที่รู้กันครับ รัฐธรรมนูญปี 2560 แก้ไขยาก จะต้องมีเสียงวุฒิสมาชิกไม่น้อยกว่า1 ใน 3 หรือ 84 เสียงร่วมให้ความเห็นชอบด้วย สรุปคือการเสนอขอแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยโอกาสสำเร็จยากแต่สร้างแรงกระเพื่อมได้พอสมควรทีเดียว การจุดประเด็นนี้ขึ้นมาก่อนการเลือกตั้งที่โพลหลายสำนักระบุว่าพรรคเพื่อไทยจะชนะการเลือกตั้งเป็นพรรคอันดับที่1ขณะที่สถานการณ์ของพรรคพลังประชารัฐยังคลุมเครือไม่ต่างจากพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งอาจจะมีผลต่อการเลือกตั้งสองพรรคนี้รวมกันแล้วยังได้สสไม่เท่าพรรคเพื่อไทยอาจทำให้สมาชิกวุฒิสภาคิดหนักพอควร ท่าทีจากวันชัยสอนสิริแม้เป็นความเห็นของคนเพียงคนเดียวก็มองข้ามไปไม่ได้ เพราะช่วงหลังเริ่มมีสวแบบวันชัยให้เห็นอยู่เรื่อยๆ ผมเห็นว่าบริบททางการเมืองในตอนนั้นและสถานการณ์ทางการเมืองในตอนนี้มันต่างกันมาก 250 สวตอนนั้นกับสว250 ตอนนี้ก็ไม่เหมือนกันอย่างมากเช่นกัน ใครจะมาจากสายของใครแต่ตอนเลือกนายกในครั้งนั้นเขาดูว่าใครจะรวบรวมเสียงสสได้เกินกว่ากึ่งหนึ่งเขาก็เลือกคนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีเรื่องเลือกตัวบุคคลเป็นเหตุผลรอง ในการเลือกตั้งครั้งหน้านี้ใครจะมองอย่างไรก็มาแล้วแต่แต่ในฐานะที่ผมเป็นสวคนหนึ่งรู้และเข้าใจความรู้สึกของสวว่าเพื่อนก็คือเพื่อนพวกก็คือพวกความกตัญญูรู้คุณนั่นเป็นเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องส่วนตัว แต่เรื่องของประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชนสำคัญกว่า ใครที่รวบรวมเสียงสสได้เกินกว่ากึ่งหนึ่งจึงมีแต้มต่อที่สำคัญสวก็ต้องตัดสินใจด้วยเสียงของประชาชนเป็นตัวตั้ง คงไม่ได้มองเพื่อนและพวกเป็นหลัก คำพูดของวันชัย อาจจะแค่ประดิษฐ์ให้สวยหรูเพื่อสร้างภาพก็ได้แต่เมื่อถึงเวลาโหวตเลือกนายกก็ว่ากันตามโผ และหากยึดเอาสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน การโหวตตามโผก็อาจมีปัญหาได้เหมือนกัน ครับ ไม่ต้องแก้รัฐธรรมนูญก็อาจปวดหัวได้ไม่แพ้กัน สมาชิกวุฒิสภาคงต้องกุมขมับไม่รู้จะโหวตเลือกใครเป็นนายกหากพลังประชารัฐชูลุงป้อมรวมไทยสร้างชาติชูลุงตู่ ออกมารูปนี้สมาชิกวุฒิสภาเสียงแตกแน่นอนส่วนเพื่อไทยยิ้มหวานเพราะมีคนมาช่วยหาร และนี่คือเป็นอีกบทพิสูจน์ว่าแท้จริงแล้ว3 ป.ยังเหนียวแน่นกันเหมือนเดิมใช่หรือไม่ ศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวันสวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำมีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ